แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่าใกล้แล้วค่ะกับเทศกาลไหว้บ๊ะจ่าง
แซ่บพาซ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราเลยมีบ๊ะจ่างที่แบบไม่เหมือนใครมาให้คุณผู้ชมได้รู้จักกัน
อืม
นี่เลยเห็นไหม
เฮ้ย
บ๊ะจ่างปลาทู
โหน่ารับประทานมากโอ้ my god
อ๋อแล้วบอกเลยว่าไม่คาวและอร่อยมากๆด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แน่นอนฮะ ส่วนใครที่มองหาบ๊ะจ่างแบบ original ที่นี่ข้าวนุ่มเครื่องแน่นสูตรต้นตำรับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันครับ
อืม
ไปพบคุณแพมก่อนเลย
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะแจกของรางวัลตามคำเรียกร้องเลยค่ะเป็นหม้ออบลมร้อนจากสมาร์ทโฮมนั่นเองนี่เลยค่ะใครอยากได้ของรางวัลดีๆแบบนี้นะคะสามารถส่งรายชื่อเข้ามาใน ไลน์ แอท แซ่บพาซ่าเพราะอาทิตย์หน้าเราจะทำการเคลียร์รายชื่อเก่านะคะส่วนไทยแซ่บในวันนี้ใครที่ชอบกินบ๊ะจ่างบอกเลยว่าห้ามพลาดเพราะร้านนี้เด็ดไม่เหมือนใครแน่นอนไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้เราอยู่กับพี่นุ้ยค่ะเจ้าของร้านบ๊ะจ่างใบบัวสวัสดีค่
สวัสดีครับคุณนุ้ย
สวัสดีค่ะ
ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยถามถึงที่มาก่อนทำไมถึงใช้ใบบัวในการห่อบ๊ะจ่าง
อืม
อา ก็เพราะปกติเลยที่สวนที่อัมพวานะคะ
ค่ะ
อืม
เขาจะเป็นท้องร่องทีนี้เขาสามารถ
ครับ
เอ่อ นอกจากลิ้นจี่ส้มโอแล้ว ตรงร่องสวนเนี่ยมันมีน้ำเข้ามา ก็สามารถปลูกใบบัวได้
อืม
อืม
อา ทีนี้เราก็เลยจากอาชีพเดิมคือข้าวห่อใบบัว
ค่ะ
ครับ
อา ด้วยความที่ว่าอยากทำบ๊ะจ่างไงคะ ก็เลยลองทำดูแล้วพี่ก็มั่นใจว่าส่วนใหญ่บ๊ะจ่างที่เราเห็นจะเป็นบ๊ะจ่างสามเหลี่ยม
อืม
ไม่มีใครเอาใบบัวมาห่อบ๊ะจ่าง
อืม
อ๋อนี่
อ๋อ
ก็
อืม ใช่ครับ
เลยทำเป็นบ๊ะจ่างห่อใบบัวเจ้าแรกเลย
เลยกลายเป็นจุดเด่นที่ไม่เหมือนใคร
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นจุดเด่นเลย
โอ้โห แล้วเวลาเราใช้ตอนแรกก็เป็นอย่างที่บอกเป็นข้าวห่อ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนเป็นบ๊ะจ่างเพราะอะไรครับ เพราะเครื่องที่ร้านมีเยอะเหรอฮะ
ใช่ เครื่องเคียงของเราเนี่ยค่ะ มันจะคล้าย ๆ กับเครื่องบ๊ะจ่าง เห็นไหมคะ
อืม โอ้โห
ทีนี้มันก็เลยเกิดไอเดีย อา ในเมื่อลูกค้ามา เอ๊ะ นี่บ๊ะจ่างไหม ไม่ใช่ค่ะมันเป็นข้าว
ครับ
เราก็เลยแบบ เฮ้ย เราลองทำเป็นบ๊ะจ่างดูเลยดีกว่า แล้วก็นำมาห่อใบบัวนี่แหละค่ะ เป็นเจ้าแรกเลย มั่นใจเลยว่า
ไม่มีที่ไหนมาก่อน
ปกติไม่มีที่ไหนมาก่อนแน่นอนค่ะ
กลายเป็นฮิตไปเลยอ่ะใครไปอัมพวาก็ต้องซื้อทีนี้เรามาดูเครื่องหน่อยได้ไหมคะพี่นุ้ยค่ะว่าเครื่องเรามีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
อืม
ก็เริ่มจากเผือกทอดนะคะ
เผือกทอด
เผือกทอดอื
อา ใช่ถั่ว
โอ้โหดู
ม
ลิสงตุ๋นด้วยเห็ดหอม
โอ้ยนี่เลยนี่
อืม
อาไข่แดงแปะก๊วย
เลย ไข่แดงนี่เราก็ลูกใหญ่ๆแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ ให้เต็มลูกเลย
โอ้โห
โอ
ให้แต่ไข่แดงด้วยเลยนะแบบ
้ยน่ากิน
ใช่เลยค่ะ
นี้เลย
แล้วก็กุนเชียง
ค่ะมีกุนเชียง
กุนเชียง
พุทราเกาลัด
ด้วย
โอ้โฮ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
กุ้งแห้ง หมูหวาน งาขาว งาดำ
โอ๊ยเครื่องก็เยอะอยู่เหมือนกันเนาะแค่เตรียมเครื่องอย่างเดียวนี่ก็
อา ใช่ ก็วุ่นวายแล้ว <chuckles>
แต่ว่าเครื่องทั้งหมดนี่คือทำเองส่วนใหญ่เลย
ทำเองค่ะ สดใหม่ทุกวัน คือจะตื่นตี สอง เลย เพื่อที่จะเตรียมเครื่องพวกนี้นะคะ
โอ้โฮ
เช้าเปิดร้านพร้อมขายเลย
โอ
ทั้งหมดนี่กว่าสิบ
้
ชนิด
ใช่ค่ะ
ในการใส่ลงไป
ใช่ค่ะ
อันนี้คือบ๊ะจ่างห่อใบบัว
ใช่ค่ะ
ซึ่งใช้ใบบัวก็ถือว่าแปลกแล้วนะแต่ที่แปลกกว่ากับเมนูที่
ใช่
เฮ้ย แปลกใจมาก ทำไมเป็นบ๊ะจ่างปลาทู
อา เนื่องด้วยสมุทรสงคราม
อืม
อืม
บ้านเรามีชื่อเสียงเรื่องปลาทู
อ
ครับ
ใช่ไหมคะทีนี้ด้วยความที่ว่าอยากจะ
ื ม
ไม่มีใครอะค่ะที่ทำบ๊ะจ่างหน้าปลาทูขึ้นมา
อะ แน่นอน
พี่ก็อยากจะให้มันเป็นอัตลักษณ์ประจำท้องถิ่นเลย
อืม
ก็เลยนำปลาทูสดนี่แหละ
อืม
ค่ะ
มาต้มกับสมุนไพรเครื่องเทศนะคะ ดูวิธีทำคล้าย ๆ กับซาเตี๊ยะบ้านเรานี่แหละค่ะ
อ
เออ
เพียงแต่ว่าพอได้ทานแล้วรสชาติจะไม่เหมือนนะคะ
า
ครับ
อ่า ก็คือเอามาต้มมาเคี่ยวมาใช้เวลาเคี่ยว สิบห้า ชั่วโมงใส่เครื่องเทศ ไม่ต้องกลัวคาวแน่นอน มีทั้งยี่หร่า รากผักชี เม็ดผักชี เม็ดพริกไทย
โอ้โ
อันนี้คือใช้
อา
ฮ
ปลาทูแม่กลองนี่แหละนะ
ปลาทูแม่กลองแน่นอน ปลาทูสด
เดี๋ยวนะ อ่ะ พี่ฝนเมื่อกี้
อืม
อ้อ
พี่ฝนได้มีโอกาสลองชิมไปแล้ว
บอกคุณผู้ชมได้เลยว่าไม่คาวและอร่อย
ค่ะ
อืม
มาก ที่สำคัญคือปลาตู ปลาทูเขาอะ ก้างอะมันเหมือนแบบสบายใจเวลากินไม่ต้องกลัว
ครับ
ใช่
ก้างปลาทู อันนี้เป็นเพราะว่าเรา
ใช่ ใช้เวลาต้มด้วยเตาถ่าน สิบห้า ชั่วโมง
สิบห้า
อ๋อมัน
สิบห้า
ชั่วโมง
มันก็เปื๊อยเปื่อยนะคุณผู้ชม
ชั่วโมง เปื่อยค่ะ ก็คือดูได้เลยว่าหนังถลกจากการเปื่อย
อ๋
เออ
ไม่ได้ใส่ผงเปื่อย
อ
ไม่ได้ใส่อะไรเลยแน่นอน
อา
อย่างที่พี่ฝนบอกนะฮะ อย่าไปกินประตูนะฮะ
ปลาทู
ปลาทูนะฮะ
ปลาทู <chuckles>
แต่ผมถามหน่อยสิ
ค่ะ
คือผมเป็นคนกลัวเรื่องของก้าง
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วต้ม สิบห้า ชั่วโมง เรื่องก้างก็ไร้ปัญหาเลยสิครับแบบนี้
ไร้ปัญหาเลยค่ะ ก้างเปื่อยนิ่มนุ่ม เดี๋ยว
อืม
ท้ายรายการยกจานนี้ไว้ให้
โอ้โห
อ
เลย
อ๋อ ไม่ต้องกิน
อา
า
แล้วไม่ต้องมานั่งแกะปู
ไม่ต้องแกะค่ะ ไม่ต้องแกะ อารมณ์จะคล้าย ๆ กับแบบ
ซาเตี๊ยะเลยเนาะ
คือทรายซาเตี๊ยะเลยเพียงแต่ว่าตัวนี้เราจะมีความเผ็ดปลาย
กินได้เลย
ๆเผ็ดร้อนของ
อืม ค่ะ
อืม
ยี่หร่า เครื่องเทศสมุนไพร
เอ่อ
นะคะ พริกไทยดำอา
แต่แอบเห็นข้าวสี
อา
ครับ
ข้าวเนี่ยก็ไม่เหมือนอันบ๊ะจ่างใบบัวปกติ
ใช่ค่ะ
อืม
สีข้าวนี่เราเป็นอันนี้เหรอคะ ข้าวเหนียวดำ
ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวดำค่ะ ก็คือ คือเป็นเมนูทางเลือก
ครับ
อ๋อ
เพราะเวลาลูกค้ามาซื้อเนี่ยเราจะตักสดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดิมเลยเป็นข้าวเหนียวขาวแล้วทีนี้
ค่ะ
เออ
ด้วยความที่ว่าเป็นเมนูข้าวห่อใบบัวที่ร้านจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่
อ
อา
พี่เลยเปลี่ยนืเป็นข้าวเหนียวดำ
ม
มันจะได้อารมณ์ก็คือว่าข้าวเหนียวดำเขาจะมีความร่วนอยู่ในตัวใช่ไหมคะ
ครับ
ก็นึกถึงอารมณ์ที่ว่าเราทานข้าวกับปลาทู
อืม อ๋
อืม
อาไม่เป็นบ๊ะจ่างเต็มตัวจนเกินไป
อ ค่ะ
แต่ก็ให้อารมณ์บ๊ะจ่างเพราะมันคือข้าวเหนียว
อ๋อ แสดงว่านี่ก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่
ค่ะ อา ไม่ค่ะ ข้าวเหนียวลืม
ข้าวเหนียวดำ
เป็นข้าวเหนียวอีกอันหนึ่ง
ผัวตัวนี้
อ๋อโอ้
ค่ะ
แต่เลือกได้เหมือนกันนะ
ซึ่งถือว่า
เลือกได้
ว่าใครอยากได้ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวขาว
ข้าวเหนียวขาวค่ะ
แล้วผมอยากรู้ว่าข้าวเหนียวขาวนี่คือใช้ข้าวเหนียวจากอะไรอะครับ
ข้าวเหนียวขาวคือข้าวเหนียวเขี้ยวงู
อ๋อ ข้าว
อา
อืม
เหนียวที่ดีที่สุดเลยอะเนาะ
เอามาทำกับเครื่องเทศใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวลืมผัว
เออ
นะคะ
เออ
ค่ะ
อันนี้เป็นชื่อสายพันธุ์เขาเหรอครับ
สายพันธุ์ข้าวเหนียวลืมผัว
ใช่
ข้าวเหนียวดำ
กิน กินแล้วลืมเลย
ค่ะใช่ค่ะ
<chuckles> กิน
มันอร่อยเบอร์นั้น
แล้วมีไหมครับกินแล้วลืมจ่ายมีไหมครับ
ไม่มี
อ๋อไม่มีนะฮะ เดี๋ยวแม่ค้ามาตามเอานะครับ
<chuckles> ค่ะ
ทีนี้เวลาเราซื้อกลับที่บ้าน
เออ
อย่างเงี้ยค่ะ ขายยังไงคะ?
อา ถ้าเป็นบ๊ะจ่างปลาทูห่อละ เก้าสิบ บาท
อา
นะคะ ให้ปลาทูทั้งตัวเลย
อ๋อ
ค่ะ
ทั้งตัวใหญ่ๆอย่างงี้
อา ใ
ถ้าเป็นบ๊ะจ่าง
เลย
ช่ค่ะ
ปกติ
เป็นห่อละ หกสิบ บาทค่ะ
และเห็นแบบนี้คือเราซีลสูญญากาศไปด้วยเหรอคะ?
ใช่ค่ะ ตัวนี้คือซีลสุญญาากาศให้เลยไม่ว่าคุณจะซื้อหน้าร้านหรือซื้อแบบจัดส่งเราจะจัดซีลสุญญากาศให้นะคะ
เออ
เวลาไปทานที่บ้านง่ายมาก
อ้อ
เอาเวฟอุ่นร้อนได้ทั้งใบบัวหรือจะตักทานสดๆได้เลยเพราะเครื่องทุกอย่างเราสุกหมดแล้ว
อ๋อ
อืม
นะคะยิ่ง
อ๋อแล้วแต่ความชอบ
ใช่ยิ่งอุ่นยิ่งนึ่งยิ่งมีความหอมของใบบัวขึ้นมา
อืมแสดงว่าจะทานที่บ้านก็ทานได้ทานที่ร้านก็ทานได้แต่
ค่ะ ได้ค่ะได้
มีซาลาเปาด้วยเหรอครับ
เออ
ใช่เลยตัวนี้ทีเด็ดตัวนี้จะเป็นซาลาเปาไส้ปลาทู
ไหนพูดถึงหน่อย อะฮะ
โอ้
อ่า
แล้วเห็นเป็นโลโก้รูปปลาทูด้วยเลยนะ
อ่าน่ารักค่ะใช้
ใช่
ให้รู้ไปเลยว่านี่คือไส้ปลาทู
นี่ไส้ปลาทูค่ะใช้
ก็คือเป็นปลาทู
ใช่เป็นปลาทูนี่แหละค่ะปลาทูนึ่ง
อืม
ตัวนี้เป็นปลาทูสดใช่ไหมคะพอมาถึงของทางนี้เราก็เลยเอาปลาทูนึ่งแม่กลองหน้างอคอหักเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
อืม
มาทำปรุงรสด้วยเครื่องเทศเครื่องสมุนไพรนะคะแล้วก็เอามาทำเป็นไส้ปลาทูก็คือ
ครับ
อา
ถ้าอยากจะทานก็คือที่นี่ที่เดียวสมุทรสงคราม
ที่เดียวจริงๆ
ใช่ตลาดน้ำอัมพวาเลย
ที่เดียว
แล้วบอกคุณผู้ชมได้เลยว่าอันซาลาเปาเนี้ยถึงแม้ว่าเป็นไส้ปลาทูบางคนอาจจะคิดว่าอุ๊ยฉันไม่กล้ากินมันคาวหรือเปล่า
รับ
ใช่
อันนี้ก็ไม่คาวเพราะว่าเหมือนเขาอันนี้ฝนชิมแล้วนะเขาเหมือนผสมแบบว่าเครื่องเทศหรือเครื่องแกงอะไรไปสักอย่างมันแบบไม่มีความคาวเลยและจะได้รสชาติเหมือนอารมณ์คล้ายๆแกงปลาทูอะ
ประกัน ใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะก็คือผัดแกงเหมือนพริกแกงพริกขิงคือ
เหรอ
อ้อ
ทำเครื่องเทศเครื่องสมุนไพรของบ้านเรานี่แหละค่ะแล้วก็มาทำให้เขาไม่คาว
อื
นี่เป็นอีกหนึ่งเมนูขายดี
ม
โอ้ขายดีมากตัวนี้
เลย โอ้โฮดูสิครับน่ารับประทานมากๆอยากรู้แล้วตอนนี้ถ้าสมมุติว่าผมจะไปที่ร้านร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
แน่นอน ค่ะ อ่าอยู่ที่ตลาดน้ำอัมพวาเลยนะคะ
อืม
อยู่ที่ตลาดน้ำอัมพวาที่เดียวนะคะมาถึงมาร้านใบบัวก่อน
ครับ
แล้วข้ามฝั่งไปนิดเดียวจะเจอร้านซาลาเปาไส้ปลาทู
อยู่ใกล้ๆ
อยู่
อยู่ใกล้กัน
กัน
ใกล้ๆกัน
เปิดวันไหนบ้างคะพี่นุ้ย
อ่าของพี่นุ้ยนะคะเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธเอ้ยจันทร์อังคารค่ะ
อา
จันทร์อังคาร
ปิดพุธกับพฤหัสแค่นั้น
ทำไมทำไมถึงเลือกหยุดพุธพฤหัสครับ
เพราะว่าหนึ่งพุธเตรียมของสองพฤหัสตัดใบบัว
อ๋
คัดเลือก
อ๋อ
อ
ใบบัวก็คือ
ต้องต้องให้พี่เขาหยุดนิดนึง
ต้องใช้เวลาค่ะใช
เออ
เพราะว่าไม่งั้นเขาต้องตื่นตีสองทุกวันนี้ไม่ไหวนะ
่ แต่แต่ต้องตื่นทุกวันเลยอะค่ะใช่ค่ะไอตัวตึกพุธกับพฤหัสนี่คือจำจ่ายเครื่องเคียง
ทุกวันที ตาย อ๋
อ๋อ
ทำความสะอาดใบบัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ผมก็ถามได้ไหมครับว่าบ๊ะจ่างใบบัวเนี่ยเก็บได้กี่วันครับ
บ๊ะจ่างใบบัวนะคะสามารถอยู่นอกตู้เย็นได้หนึ่งวันใส่ตู้เย็นเก็บไว้ได้ สามถึงห้า วันสำหรับช่องธรรมดานะคะฟรีซไว้ได้ประมาณสิบห้าวันขึ้นไปค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติเราแบบอยู่กรุงเทพเอยอยู่ต่างจังหวัดเอยเวลาสั่งนี่คือส่งยังไงบ้างครับส่งฟรีไหมครับหรือยังไง
ก็คือ <laughs> โทรมาได้เลยนะคะแล้วก็จัดส่งให้โดยรถควบคุมอุณหภูมิใช้เวลา
อ
ครับ
หนึ่งถึงสอง
า
วันนะคะ
ค่ะ
ก็ให้โปรเหมือนเดิมสำหรับบ๊ะจ่างใบบัวก็คือสิบแถมหนึ่ง
อ๋อ
สิบแถมหนึ่ง
ใช่สำหรับลูกค้าที่บอกว่าดูรายการแซ่บพาซ่า
ดี แซ่บ อื
ไหน
มโทร
เออ
สิบแถมหนึ่ง
ไปหาพี่เขากันนะคะเบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทานดูรับรองไม่ผิดหวังไหว้บ๊ะจ่างปีนี้ลอง
นี่วันนี้ขอบคุณพี่นุ้ยมากๆครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณค่ะ
ช่วงหน้านะครับในช่วงของช่วยกันแซ่บครับใครที่กำลังมองหาน้ำตาลมะพร้าวแท้แล้วก็กล้วยตากเวอร์จิน
อืม
เดี๋ยวไปชมกันครับพักสักครู่เลย
แซ่บ พลาซ่า
มาค่ะ ช่วยกันแซ่บในวันนี้จากร้านกล้วยตากณัฐพัฒน์กล้วยเวอร์จินนั่นเองค่ะ
โอ้ ค่ะ
ที่เรียกว่ากล้วยเวอร์จินเนี่ยเพราะร้านนี้กล้วยเขาบริสุทธิ์ไร้สารอ่าไร้การปรุงแต่ง
อื ม
ตั้งแต่กล้วยเนี่ยจะบอกว่าใช้กล้วยที่ชาวบ้านปลูกแบบปลอดสารเคมี
อา
และนำมาตากในโดมค่ะ
ค่ะ
เป็นโดมพาราโบลาใช้พลังแสงอาทิตย์แน่มั่นใจในความสะอาดได้แน่นอน
อ๋อ
แล้วท่านผู้ชมสังเกตกล้วยของเขาไหมนี่คือกล้วยน้ำว้าแต่ลูกคือแบบ
ใหญ่มาก
อันนี้เขาคัดไซส์มาท่านผู้ชมค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วไซส์ใหญ่ขนาดนี้ดิฉันไม่เคยเห็นเลยจริงๆนี่แบบนี้เลย
เนาะ ส่วนใหญ่กล้วยน้ำว้าจะไม่ได้ลูกแบบใหญ่เบอร์เนี้ย
อ่าและอีกความบริสุทธิ์หนึ่งนะคะเขาบอกว่าเป็นความหวานที่ปราศจากน้ำตาลและน้ำผึ้ง
อืม
ก็คือหวานธรรมชาติของกล้วยจริงๆอ่าเพราะฉะนั้นใครที่กินไปปุ๊บได้รับความนุ่มหนึบไม่หวานเลี่ยนแน่นอน
อ๋อ เหรอโอ้โฮดี
และถ้าซื้อไปเนี่ยเก็บได้นานถึงสามเดือน
ค่ะ อ๋อ
ถ้าแช่เย็นก็คือห้าเดือน
ค่ะ
ใครอยากจะแบบว่ากินให้อร่อยกว่านี้นะ เอาไปใส่ไมโครเวฟสองนาที เขาบอกว่าเป็นเคล็ดลับ
อ๋อ
สองนาทีปุ๊บเอามากินแล้วอร่อยมันจะฉ่ำเออืและมีให้เลือกสองแบบ
อ ม
มีแบบแบนแบบนี้นะคะและมีแบบกลมอันนี้คือแล้วแต่ชอบ
ค่ะ เออ
แต่ราคาคือเท่ากันปกติก็คือห่อแบบนี้ห่อละสามสิบห้าบาทแต่ไม่แพงเนาะเออแต่ถ้าบอกว่ามาจากรายการแซ่บพาซ่าก็คือสามห่อร้อยอ่ะ
จ้ะเท่าไรนะ? โอ้ ไม่แพงนี่ เออ ค่ะ อ๋อ
ใครสนใจอยากกินกล้วยตากอร่อยอร่อยแบบนี้ไร้สารพิษด้วยนะ รีบโทรมาเลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สาม สี่ สี่ อ่ามาค่ะร้านต่อไป อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวจากร้านหืนุ่มนกเป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ด้วย
อ ม
ปกติน้ำน้ำน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเราจะเห็นกันเป็นแบบเป็นก้อนๆปะ
ใช
เอ่อแต่ร้านนี้มาแบบผง
เนาะ เป็นผง
อ่ามา
ใส่กับกาแฟกับอะไรก็ได้
ถูกต้องค่ะพี่ฝนคะเป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ชนิดผงนั่นเอง
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อกี้แพมแอบดมดูของเขาอ่ะมันจะมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์จริงๆ เพราะเป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไร้สาร้เจือปนด้วย
โอ
ใครที่เป็นเบาหวานเนี่ยสามารถทานได้นะ
อืม
เพราะเขามีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำมีเพียง
อ
สามืสิบห้า
ม
จี ไอ เท่านั้นเพราะฉะนั้นนะดีกว่าไปกินน้ำตาลปกติทั่วไปแน่นอน
ค่ะ อืม
และจุดเด่นของเขาอ่ะอย่างที่พี่ฝนบอกมันมาในรูปแบบผงเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะใส่ในกาแฟได
ค่ะ อ้า
ใส่ทำแบบพวกปรุงอาหารได
เอ้อ
อย่างแพมมาเวลาทำส้มตำปลาร้านะ จะใช้น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยแหละ เป็นผงแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
อา
มันจะเพิ่มความนัวให้กับส้มตำบอกเลยว่าอื้อหือแซ่บค่ะ
แล้วมันจะได้กลิ่นหอมของน้ำตาลมะพร้าวด้วยเนาะ
ถูกต้องก็คือไม่ต้องใช้น้ำมันไม่ต้องใช้น้ำตาลปี๊บใช้น้ำตาลแบบนี้แทนมันมีประโยชน์ด้วยนะคะ
อา อ๋อ
แบบกระปุกแก้วแบบนี้นะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ สองร้อยกรัม หนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้น โอ้โหราคาดีมาก แต่ถ้าเป็นแบบซองแบบนี้ล่ะอ่ะ
อืม
อันนี้ร้อยอันนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาท
อา
สองร้อยห้าสิบ กรัม เอาแบบไหนก็ได้นะคะ
ค่ะ
ใครสนใจตอนนี้บอกเลยว่าฟังโปรโมชั่นก่อน ถ้าคุณซื้อนะคะไม่กี่ไม่ไม่ว่าจะกี่ชิ้นก็แล้วแต่เนี่ยบอกว่ามาจากรายการแซ่บพาซ่า
อา
ส่งฟรีหมด
โอ้ดี
ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นต้องรีบค่ะ โทรมาเลยค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า สองค่ะ
อืม
เอาล่ะ วันนี้หมดเวลาในช่วงช่วยกันแซ่บแล้วนะคะ แถมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาละครับมาในถึงช่วงแจกของรางวัลนะฮะนี
ค่ะ มาเลย
่ ก่อนอื่นนะฮะ เราขอบอกก่อนเพราะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะเป็นสัปดาห์สิ้นเดือนแล้วนะครับสัปดาห์หน้าเราจะทำการรีรายชื่อใหม่ทั้งหมดยังไงก็เริ่มต้นส่งได้แต่วันนี้เลย
ว่า อา ค่ะผู้โชคดีวันนี้คือคุณวิมลนันท์
ส่วนนี้ครับผู้โชคดี
แตงกลับค่ะ
นี่ ส่งยังไงน่ะเหรอครับง่ายมากๆเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code นะฮะส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณเนาะโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยซึ่งฉลากต่างๆสีนี้นะฮะเราจะทำการเปลี่ยนในสัปดาห์หน้านะครับเริ่มส่งรายชื่อได้แต่วันนี้เป็นต้นไปเลยครับ
ค่ะ
นี่ง่ายนิดเดียวนะฮะ
อุ๊ย รอสาย
ซึ่งต้องบอกวันนี้เนี่ยของรางวัลของเราก็ดีมากๆด้วยเช่นเดียวกัน
โอ๊ยอันเนี้ยบอกเลยว่าเป็นของรางวัลที่คุณผู้ชมอยากได้กันมากที่สุด
อืม
รับสายแล้ว
รับสายแล้วด้วย
สวัสดีค่ะ คุณวิมลนันท์ โทรจากรายการแซ่บพาซ่าส์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่วิมลนันท์อยู่จังหวัดอะไรคะ
สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการคนสมุทรปราการดูรายการเราเยอะมาก
โอ้
วันนี้โทรมาเพราะว่าอยากจะแจกรางวัลรับไหมคะ
โอ๊ย ดีใจมากเลยค่ะ
อ๋อดีดีใจ
เอ้ย
ดีใจแล้วรับไหมจ๊ะ
รับค่ะ
รับนะครับ
<laughs> ถ้ารับแบบนี้ก็เอาไปเลยค่ะ หม้ออบลมร้อนจากสมาร์ทโฮ
เย
โอ๊ยขอบ้คุณมากเลยค่ะ
ม
นี่ขอถามหน่อยครับเคยลองทานบ๊ะจ่างปลาทูไหมครับ
ยังเลยค่ะ
ยังเลย
โอ๊ย เดี๋ยวต้องลอง เดี๋ยวต้องลอง จะบอกว่า ถ้าเกิดว่าได้ลองรับรองติดใจแน่นอนค่ะ
ถูกต้องนะฮะแต่อย่าไปลองแบบพี่
ค่ะ
อืม
ฝนนะครับบ๊ะจ่างปลาตูนี่ไม่เอานะฮะ
<chuckles> ปลาทูปลา
<chuckles>
เอาปลาทู
ทู ได้เลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ข
ะ
ค่ะสวัสดีค่
อบคุณครับ
ค่
ะ
นี่อย่างที่เราบอกเลยนะครับอย่าลืมส่งรายชื่อเข้ามาเยอะนะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าเราจะทำการเปลี่ยนรายชื่อใหม่ทั้งหมดแล้ว
ะ
อืม
แล้วก็พอจบจากรายการเราไปครับอย่าลืมติดตามชมนะฮะบาปอยุติธรรมครับแล้วก็จบละครเย็นนะฮะอ้อมฟ้าโอบดินครับ
ใช่ค่ะ และคืนนี้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ บุพเพร้อยร้ายค่ะ
ครับดูทีวีกดสามสิบสามครับดูมือถือกดสาม plus
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แซ่บ พลาซ่า